สวัสดีครับมื้อนี้ลุงจักพาย่าว สิพาพี่พาน้องมาทำบุญไหว้พระนะครับ ที่วัดพระธาตุวาโย นี่ครับพี่น้องตอนนี้มาฮอดแล้วนะครับ วัดพระธาตุวาโย เดี๋ยวสิได้ เข้าไปทำบุญไหว้พระด้านในกันนะครับ แล้วก็สิพาไปไหว้หลวงพ่อปลดหนี้นะครับ เป็น พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ประจำวัดแห่งนี้นะครับ ขอพรสมปรารถนานะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิงนะครับ นี่ครับวัดพระธาตุวาโยนี่ก็ เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ ที่อยู่ ในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ที่ มีความ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผู้ใดอยากมาทำบุญมาขอพรก็ได้สมปรารถนานะครับ นี่ครับ อันดับแรกเข้าก็ เดี๋ยวไป บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เพื่อเข้าไปไหว้ องค์พระธาตุด้านในนะครับ
เมตตามหานิยมเงินไหลมาปลุกเสกโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
นี่ครับ ตอนนี้ก็สิพา พี่น้องเข้าไป ไหว้พระขอพร ในองค์พระธาตุวาโยนะครับ นี่ครับ
ปิดทองหาพ่อหลวงพ่อปลดหนี้เรียบร้อยแล้วขอเรียนเชิญด้วยเป็นเจ้า
ทำบุญนะครับ สาธุ นี่ครับเราก็ได้ดอกไม้ธูปเทียน เดี๋ยวก็มา ขอพรองค์พระธาตุกันนะครับ นี่ครับหลังจากเราได้ ทำการไหว้พระนะครับ ไหว้พระทำบุญดวงชะตา เรียบร้อยแล้วก็สิพาพี่พาน้อง ขึ้นไปชม ข้างบนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวก็สิได้ขึ้นข้างบนกันนะครับ เพื่อเข้าไปไหว้พระข้างบนกัน บนพระธาตุวาโยนะครับ เมื่อนี้ทางวัดเพิ่นก็เปิดให้ขึ้นนะครับ นี่ ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ นี่ครับเราก็จะขึ้นไปทำบุญ ตอนนี้ก็มีพุทธศาสนิกชน มาทำบุญกันนะครับ
จะลองขึ้นมาเจอตัว
นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปข้างบน เพื่อไป ไหว้พระนะครับ ตอนนี้เราก็ ขึ้นบันไดนะครับ ขึ้นบันไดมาชั้นบน ขององค์พระธาตุวาโย บันไดก็ค่อนข้างสิสูงชันนะครับ นี่มาฮอดแล้วครับพี่น้อง มาฮอดแล้ว นี่ครับ ข้างบนก็สิเป็น องค์พระพุทธรูปนะครับ ให้เฮาได้กราบไหว้บูชา มาชมวิวนะครับ อนุโมทนาสาธุครับ นี่ครับชั้นนี้ก็สิมีอีกชั้นหนึ่งนะครับ ที่ขึ้นไปชั้นบนสูงสุด ขององค์พระธาตุนะครับ แต่ว่าเมื่อนี้เพิ่นล็อกไว้ <laughs> ประตูบ่ได้เปิดนะครับ นี่ ลุงจักรกสิพาพี่น้อง มาฮอดแค่ชั้นนี้นะครับ อันนี้ก็สิเป็นชมวิวรอบๆนะครับ นี่ เราก็สิเห็นพระอุโบสถ กำลังสร้างอยู่นะครับว่าท่านแล้ว นี่สำหรับผู้ใดอยากมา ทำบุญนะครับที่วัดพระธาตุวาโย ร่วมสร้างอุโบสถนะครับ ก็เชิญมาได้นะครับ นี่สำหรับด้านนี้ก็สิเป็นหลวงพ่อ ปลดหนี้นะครับ เดี๋ยวลุงจักรก็สิได้พาพี่น้องเข้า ไปไหว้บูชานะครับปลดหนี้นำกันนะครับ ไปกันเลยครับตอนนี้เขาก็ได้ลงมาข้างล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวก็สิพา พี่น้อง ไปไหว้ขอพรหลวงพ่อปลดหนี้ด้วยกันนะครับ ครับตอนนี้เราก็มา ทำบุญบูชาดอกไม้ธูปเทียน เพื่อไป ไหว้หลวงพ่อปลดหนี้นะครับ
กำหนดการทอดกฐินสามัคคีของทางวัดด้วยน้ำทรัพย์พระธาตุวาโยตรงกับวันอาทิตย์ ที่ 12 ตุลาคม 2568ท่านใดจะร่วมบุญทอดกฐินสามัคคีกับทางวัด
นี่ครับเราก็ได้ ธูปเทียน นะครับ
ด้วยน้ำทรัพย์พระธาตุวาโยเรียนเชิญได้ที่กองบุญข้าวสารได้เลยนะครับ
แล้วก็ดอกไม้
ท่านร่วมบุญทอดกฐินสามัคคี 100 บาทท่านจะได้รับ
นี่ครับ เดี๋ยวกลับไปไหว้หลวงพ่อปลดหนี้น้ำกันครับ
สีพึ่งเมตตามหานิยมเงินไหลมาปลุกเสกโดย
ให้หมดหนี้หมดสินนะครับ หนี้สินให้หมดไป
หลวงปู่ศิลาสิริจันโท1 ตลับ
ทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมานะครับ
เรียนเชิญได้ที่กองบุญข้าวสารได้เลยนะครับ
นี่ครับเดี๋ยวเราก็ ไปทำบุญ ในวิหารหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ นี่มาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง มาอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นวิหารหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็สิได้ จุด ธูปนะครับ บูชา นี่ครับพี่น้องหลังจากเราได้ จุดธูปเทียนบูชาพระ เรียบร้อยแล้วขอพรหลวงพ่อปลดหนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็สิได้มาปิดทองนะครับ ปิดทองหลวงพ่อปลดหนี้ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาปิดทององค์หลวงพ่อนะครับ สาธุเด้อขอให้หมด ทุกข์หมดโศกหมดโรคไป ขอให้ปลดหนี้หนี้
ตุลาคม 2568 ท่านใดจะร่วมบุญทอดกฐินสามัคคีกับทางวัด
ครับพี่น้อง หลังจากเรา ทำบุญไหว้พระปิดทอง องค์หลวงพ่อปลดหนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ด้วยน้ำทรัพย์ พระธาตุวาโยเรียนเชิญได้ที่กองบุญข้าวสารได้เลยนะครับ
กติพาพี่พาน้อง
ท่านร่วมบุญทอดกฐินสามัคคี100 บาทท่านจะได้รับ
ไปชมวิวด้านนอกนะครับ
สีพึ่งเมตตามหานิยมเงินไหลมาปลุกเสกโดย หลวงปู่ศิลาสิริจันโท1 ตลับเรียนเชิญได้ที่กองบุญข้าวสารได้เลยนะครับ
นี่ครับด้านหน้าขององค์หลวงพ่อปลดหนี้ก็ที่เป็น เห็นองค์พระธาตุนะครับ สวยงามครับพี่น้อง ตั้งตระหง่านอยู่สวยงาม คุณครับ นี่คือพระธาตุวาโยนะครับ หลังจากพาพี่พาน้องทำบุญไหว้พระองค์หลวงพ่อปลดหนี้แล้วนะครับ เอากมา เสี่ยงโชคนะครับ นี่มาเสี่ยงโชคพี่น้อง ก็อนุโมทนาสาธุนำกันเด้อ เฮาสิจับ3ลูกนะครับ ลูกที่1มาแล้วพี่น้อง ลูกที่2นี่ครับลูกที่2ลูกที่3พี่น้อง นี่ครับลูกที่3ครับสำหรับอีกด้านหนึ่ง ของวัดพระธาตุวาโยก็จะเป็น พระอุโบสถนะครับ นี่พระอุโบสถกำลังสร้าง นี่ลุงจักรกับพามาชมนะครับนี่ตอนนี้ก็พามาชมตลาดน้ำนะครับตลาดริมน้ำ ห้วยน้ำซับนะครับ สำหรับมาด้านนี้ก็สิเป็น ลานองค์พญานาคนะครับ นี่ ก็สิมีมาไหว้นะครับ ท่านพญานาคนะครับ สำหรับพี่น้องเฮาผู้ที่มาไหว้ขอพรนะครับก็ มาได้นะครับ นี่ ท้าวพญาชมพูนาคราชนะครับ สาธุสาธุขอให้พี่น้องทุกท่าน ที่ได้รับชมคลิปนี้ ก็มารวมอนุโมทนาสาธุนำกันเด้อครับ ครับพี่น้องหลังจากไหว้พ่อปู่พญานาคเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องสำหรับด้านนี้ ก็สิเป็นพ่อปู่ขาวเพชรประกายแก้วนาคราชนะครับ อยู่ริมน้ำ ห้วยน้ำซับนะครับ ทางด้านพุ่นก็สิเป็น องค์เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับเดี๋ยวก็ลุงจักรก็สิพา ไปชมนะครับ ตอนนี้เฮาก็มาไหว้ พ่อปู่พญานาคนะครับพ่อปู่ขาวเพชรประกายแก้วนาคราชนะครับ นี่อนุโมทนาสาธุนำกันเด้อครับ
สวัสดีเพื่อนๆในเฟซบุ๊กด้วย ก็เดินทาง ด้วยไปไหน ก็ตอบเขาไป ว่าเธอ กัน พอเจอใครทางนั้น เพื่อเธอเจ็บที่ทนไหว แต่ที่ไม่ชวนคือกลัวว่ายังโมโหแก้วใจ กลับมาถอนสัญญาได้ไหม จะได้ปลอดภัย ถ้าตั้งใจลืมกลับมาถอนสัญญาได้ไหม จะได้ปลอดภัย ถ้าตั้งใจ ลืม น้องก็มา
สาธุเด้อครับตอนนี้ก็พาพี่น้อง มาชมวิวนะครับ ปล่อยปลาปล่อยเต่าได้นะครับมาให้อาหารปลา นี่ครับ จะเป็นสะพานไม้เด้อพี่น้องนี่ พุ่นน่ะปลาหลายๆ พุ่นนะครับเบิ่งเนี่ย ปลาสวายปลาตะเพียน หลายครับพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆ พุ่นน่ะ นี่ครับธรรมชาติ ห้วยน้ำซับ ครับพี่น้อง มาฮอดหม่องนี้ก็เป็น อนุสาวรีย์สมเด็จพ่อแสนคำฟ้านะครับ นี่ เดี๋ยวเฮาก็ขึ้นไปไหว้ ขอพรกันนะครับ หลังจากเฮาได้ กราบไหว้ขอพรแล้วนะครับ ก็สิได้ เดินทางไปไหว้หลวงพ่อ พระใหญ่นะครับ พุ่นอยู่ทางพุ่นนะครับ ไปกันเลยครับพี่น้อง
พระศิวลี
ตอนนี้เราก็ได้มาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับ
ซึ่งพระศิวลี ถูกยกย่องให้เป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภ
นี่
อุดมไปด้วยโภคทรัพย์ท่านใดจะเข้าไปกราบไหว้เชิญได้เลยนะครับ
เดี๋ยวก็สิได้ขึ้นไปไหว้ องค์หลวงพ่อใหญ่ด้วยกันนะครับ
จะมีดอกไม้ธูปเทียนให้บูชา และมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำแก่ท่าน
นี่ครับพี่น้องเอาก็ขึ้นมาเลยนะครับ นี่ก็เป็น หลวงพ่อใหญ่ องค์ใหญ่นะครับ อยู่ที่วัดพระธาตุวาโยนะครับ เดี๋ยวเราก็มา บูชาดอกไม้ธูปเทียนปิดทองนะครับ นี่ครับพี่น้อง หลังจาก จุดดอกไม้ธูปเทียนบูชาปิดทอง องค์หลวงพ่อใหญ่แล้วนะครับก็มาไหว้ องค์จริงนะครับอยู่ข้างบน นี่ รับพรนำกันเด้อพี่น้องอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ ครับหลังจากไหว้หลวงพ่อพระใหญ่เรียบร้อยแล้ว ลุงจักพาย่าวก็ขอจบ รายการไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองรวยเงินรวยทองปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ